สวัสดีค่ะทุกคนคะคลิปนี้พี่นินทำขึ้นมาเนื่องจากว่าพี่นินได้รับโทรศัพท์แล้วก็ข้อความจากหลายๆท่านนะคะทักเข้ามาในเรื่องของสนใจอยากจะไปทำงานแคนาดา ซึ่งเราทราบดีอยู่แล้วว่าแคนาดานั้นไม่ง่ายเลยใช่ไหมคะแต่แคนาดานี่เป็นประเทศที่หลายคนอยากจะย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่แคนาดานะคะมันมีงานหนึ่งที่ popular มากๆเรียกว่าใครๆก็อยากไปจริงๆแล้วเนี่ยคนที่อยากไปหลายคนเนี่ยเรียกว่าทักษะด้านแรงงานที่จะไปทำงานที่ต่างประเทศเนี่ยจำนวนมากเลยชอบจะถามถึงในเรื่องของเอ่อการไปขอทำงานฟาร์มอยากไปทำงานฟาร์มประเภท seasonal work นะคะทีนี้พี่นินก็เลยอยากจะพูดเรื่องนี้ค่ะทุกคนวันนี้ก็ยังมี message เรื่องนี้ตลอดเลยนะชอบถามเรื่องว่าการจะไปทำงานฟาร์มที่ออสเตรเลียการจะไปทำงานฟาร์มที่แคนาดาการจะไปทำงานฟาร์มที่นิวซีแลนด์โอ้เยอะแยะมากมายด้วยความที่อยากไปมากจึงทำให้โดนสแกมเมอร์นะคะมิจฉาชีพจำนวนมากที่จะหลอกคุณ คนจำนวนหนึ่งนะคะมีคนจำนวนหนึ่งด้วยความอยากไปมากเวลาใครพูดว่าคนนี้ทำได้คนนั้นทำได้คนนี้จัดหางานคนนี้ส่งคนไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะเราก็มีความรู้สึกมีความหวังแล้วก็อยากจะเข้าไปใช้บริการเขาใช่ไหมคะอย่างบริษัทพี่นินเนี่ยถ้าทักมาพี่นินก็จะบอกว่าอ๋อทำเฉพาะวีซ่าไม่ได้รับจัดหางานพี่นินก็จะบอกไปนะคะแต่ก็ยังมีหลายคนยังมีความหวังกับพี่นินว่าเออพี่นินน่าจะช่วยได้นะน่าจะให้คำแนะนำได้ถึงพี่นินไม่ได้จัดหางานพี่นินน่าจะได้คำแนะนำน่าจะให้คำแนะนำดีๆได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับ เอฟ ซี ที่ไว้เนื้อเชื่อใจนะคะที่อยากจะให้พี่นินช่วยหาข้อมูลนะคะพี่นินก็ได้ทำการบ้านมาแล้วก็ศึกษาหาข้อมูลดังกล่าวซึ่งจะนำมาเล่าให้ฟังคลิปนี้ขอพูดเรื่องของประเทศแคนาดานะคะขอพูดเรื่องของแคนาดาก่อนเพราะว่าอย่างนิวซีแลนด์มันเป็นไปไม่ได้ที่จะส่งจากไทยไปใช่ไหมคะส่วนใหญ่นิวซีแลนด์เนี่ยไปทำงานฟาร์มเขามักจะเปลี่ยนวีซ่าจากวีซ่าท่องเที่ยวที่คนที่เขาอยู่นิวซีแลนด์แล้วหรือผู้ที่ซื้อวีซ่านักเรียนไปเปลี่ยนเป็นทำงานฟาร์มเนาะมันก็จะเป็นกลุ่มนั้นนะคะแล้วก็พวก work and holiday อะไรพวกนั้นน่ะเนาะแต่ทีนี้ออสเตรเลียมันก็ยากนะคะอย่าไปหลงเชื่อนะคะออสเตรเลียไม่ใช่เรื่องง่ายที่คุณจะไปดังนั้นหลายคนเนี่ยจะไปเจอมิจฉาชีพบอกว่าสามารถส่งไปทำงานฟาร์มที่ออสเตรเลียได้ อ่ะ ใครจะทำได้ทำไม่ได้อะไม่รู้มากน้อยแค่ไหนเราไม่รู้แต่เท่าที่เห็นเนี่ยหลอกมากกว่านะคะหลอกมากกว่าที่จะทำได้จริงแต่ทีนี้วันนี้พี่นินเอา งานลักษณะงาน seasonal work นะคะของ แคนาดามาเล่าสู่กันฟังนะคะ โปรแกรม seasonal work ของของแคนาดามันมีชื่อย่อๆว่า เอส เอ ดับเบิลยู พี นะคะตัวเนี้ยโปรแกรมเนี้ยเขาไม่ได้รับคนไทยนะคะไปทำงานฟาร์มแต่เขาไม่ได้รับคนไทยเขารับใครเขารับบุคคลที่อยู่ในจำพวกอ่ะของมาจากเม็กซิโกมาจากจาเมกาอ่าแล้วก็ประเทศอื่นๆในแถบคาริบเบียนนะคะทีเนี้ยประเทศไทยเราอ่ะจะไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เลยค่ะทุกคนนะเมื่อไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้เอ๊ะเราจะทำยังไงล่ะถ้าเราเกิดสนใจงานพวกนี้เพราะโปรแกรมนี้ไม่รับคนไทย อ่ะมันมีวิธีไหนที่คนไทยจะแสวงหาเข้าไปโปรแกรมนี้ได้ใช่ไหมคะ เป็นเป็นงานโปรแกรมของ ที เอฟ ดับเบิลยู พี นะคะก็คือ โครงการนี้เราจะสมัครยังไงนะคะถ้าเป็นนะคะถ้าเราเป็นคนไทยอยากจะสมัครโปรแกรมนี้นะคะคุณจะต้อง ได้รับ เขาเรียกว่าอะไรความเต็มใจในการจ้างงานจากนายจ้างหมายความว่าอะไรหมายความว่าเราสมัครตรงจากนายจ้างนั่นแหละนะคะแล้วก็พอนายจ้างเต็มใจที่จะรับเราเข้าทำงานนะคะ นายจ้างก็จะขออนุมัติโปรแกรมจาก ในการจ้างงานนี้โครงการจ้างงานนี้นะคะเขาจะไปขอจาก Labor Market Impact Assessment นะคะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งนะคะเป็นชื่อย่อว่า แอล เอ็ม ไอ เอ นะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะเวลาเราแต่แต่เวลาเราค้นในใน Google ในเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยนะคะหรือแม้แต่เว็บไซต์ของสถานทูตเขามักจะขึ้นตัวย่อหมดเลยค่ะทุกคนตัวย่อมันจะเป็น แอล เอ็ม ไอ เอ เป็นตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ อันนี้ค่ะคือหน่วยงานที่จะอนุมัติ เราให้สามารถ สามารถให้ไปทำงานได้พูดง่ายๆว่าสามารถออก work permit ได้นะคะเพราะว่านายจ้างทุกคนเนี่ยเขาจะต้องไปขออนุมัติจาก แอล เอ็ม ไอ เอ นี่แหละนะคะ หรือชื่อเต็มของเขาก็คือ Labor Market Impact Assessment เนาะ นะเมื่อได้รับอนุมัติแล้วนะคะคนไทยจึงจะสามารถสมัคร work permit ได้นะคะเพื่อที่จะให้ เราเนี่ยสามารถไปทำงานฟาร์มได้เนาะ อ่ะมีอีกโปรแกรมหนึ่งที่สามารถสมัครได้ ถ้าเกิดเราไม่สมัครผ่านตรงนี้แล้วเราสมัครที่ไหนได้ เราก็สมัครผ่านโปรแกรมจ้างงานของหน่วยงานจัดหางานหรือบริษัทจัดหางานค่ะเนาะจะเป็นบริษัทที่เป็นเอเจนต์โดยตรงนะคะ บริษัทเหล่านี้จะจัดหางาน จากไม่ว่าจะจากต่างประเทศนะคะ หรือเป็นบริษัทจัดหางานที่แคนาดาเองก็ตาม บริษัทเหล่านี้จะได้รับอนุญาตในการจัดหางาน ไปทำงานที่แคนาดา นะคะ ต้องได้รับอนุมัติจากแคนาดานะคะ ทีเนี้ย นอกจากโปรแกรมนี้บริษัทจัดหางานแล้วเนี่ยนะคะ ก็ไปด้วย Work Holiday Visa นะคะไอ้ Work Holiday Visa เนี่ย ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะรับคนที่อายุ สิบแปดถึงสามสิบ ปีเท่านั้นเนาะ เวลาเขาเปิดรับสมัครหรืออะไรเงี้ยเราต้องค้นหาติดตามเองนะคะ บางคนก็คาดหวังบอก Work Holiday Visa เนี่ยต้องไปให้เอเจนต์หาให้สมัครให้ส่วนใหญ่เอเจนต์เขาไม่ค่อยรับอะนะคะต้องบอกตรงๆเลย เพราะว่ามัน น้อยเอเจนต์อ่ะโอเค อาจจะไม่ใช่เอเจนต์อาจจะเป็นกลุ่มคนนายหน้าว่างงานอยากจะรับ ค้นหาอะไรเงี้ยเขาก็อาจจะทำนะคะ แต่เอเจนต์จริงๆ ก็จะไม่มีเวลามานั่งทำเหมือนของพี่นินเองก็ไม่รับนะที่จะมาทำไอ้ work and holiday อะไรของประเทศต่างๆ ไม่รับนะคะ อ่ะตรวจสอบว่าข้อมูลของเราเนี่ยมันตรงกับกับที่สถานทูตแคนาดาต้องการรับสมัครหรือเปล่านะคะ อีกวิธีที่สี่เนี่ยค่ะเราสมัครผ่านเว็บไซต์ที่เขารับสมัครงานอย่างเช่น Indeed นะคะ .ca หรือจะเป็น Job Bank นะคะหรือจะเป็น เว็บไซต์อื่นๆ ซึ่งมันมันมันมีหลายชื่อเว็บ อันนี้เป็นแค่ยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ แต่ว่าที่เยอะๆที่พี่นินที่พี่นินชอบเข้าไปค้นหาข้อมูลนะคะ ก็จะเป็น Indeed กับ Job Bank นะคะ พี่นินก็มั่นใจว่า สอง เว็บนี้คือน่าเชื่อถือ แล้วก็หลายคนก็ได้งานจาก สอง เว็บนี้เนาะ หลังจากที่เราได้งานแล้วนะคะ เราถึงจะต้องอให้นายจ้างเนี่ยค่ะยื่นขอให้เรานะคะ จะต้องยื่นขอไปยัง แอล เอ็ม ไอ เอ นะคะ หน่วยงานนี้นะคะ เพื่อดำเนินการขอ Work Permit ให้เรา เนี่ยค่ะทุกคนในการขอขั้นตอนในในการที่จะไปสมัครงานที่แคนาดานะคะก็ถ้าเป็นคนไทยก็สามารถทำได้ สี่ รูปแบบนี้ที่พี่นินเล่าไปนะคะ ก็ลองเข้าไปสมัครดู แต่ก่อนที่เราจะไปสมัครงานให้เตรียม ซี วี หรือ เรซูเม่ให้เรียบร้อยเพื่อที่จะอัปโหลดสมัครงาน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ